คลิปนี้นั่งเป็นงานระบายสีค่ะ เก็บเลย
สีอะไรบ้างครับ
สีน้ำเพื่อกับสีเหลืองกับสี เขียวค่ะ ระบายเลยแล้ว
อาเบนระบายสีไหนก่อน
เป็นเดี๋ยวพี่แบ่งกินนะเป็นพี่แบ่งกินนะ เป็นเดี๋ยวพี่แบ่งกินนะ พี่ขอเล่นด้วยได้ไหม ได้ไหมอะก็ได้
ระบายฮะ แบบพิกัดเล่นด้วย
ตัวการ์ตูนตัวนี้ นี่
ไม่ต้อง
แบบสีนี้กับสีเหลืองกับสีนี้กับสีนี้
เออ พิกัดพา สีนี้หนูพาตรงนี้นี่ดูรูปแบบดูรูป
สีเหลืองต้องเป็นขา เนี่ย
ขณะนี้น้องเบนกับพี่โฟกัส กำลังระบายสี เขาเรียกว่าอะไร รูปอะไรครับ
แมงป่อง
แมงป่อง น้องเบนเรียกว่าอะไรครับน้องเบน
แมงป่อง
แมงป่องแมงป่องอะไร
แมงป่องช้าง
เบนน้องป่องอะไร
แมงป่องช้าง
น้องเบนใช้สีอะไรระบายครับ
สีน้ำพู
สีชมพูพี่กัสใช้สีอะไร
สีเหลือง
พี่กัสระบายอะไรเนาะ กล้ามเหรอ
ระบายกล้าม
แล้วน้องเบนระบายอะไรครับ
ระบายตัว
เก่งมาก สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
ได้ความรู้ไหม
ได้ความรู้
ได้ใช้สมาธิด้วยใช่ไหม
ใช่
อะไรนะ
เสียงดังเหมือนตดเลยอ่ะ เป็นที่ขอสีชมพูหน่อยแบบนี้
ขณะนี้น้องเบนกับพี่โฟกัสกำลังเรียน วิชาอะไรครับศิลปะใช่ไหม ศิลปะการวาดรูป การระบายสีรูป เย้สวยมากเลย สวยไหมครับน้องเบนสวยไหม พี่กัสสวยไหม
สวย
เสียงดังคล้ายอะไรเนาะ น้องเบนเสียงดังคล้ายอะไร
ให้ตด
มองกล้องดิเสียงดังคล้ายอะไรคะ
เสียงตด
เบนมองกล้อง
เสียงตด
ตดยังไง สนุกไหมเบน
สนุก
สนุกเราพูดด้วยดิพูดกับเพื่อนๆในกล้องดิ
และสนุกค่ะ
พี่กัสทา สองขา
อันนี้เอาไว้หาง
ครับ
หนูเอา
หางมีกี่สีน้องเบนดูด้วยครับหางมีสีอะไรบ้าง
สองสี
สองหรือสามสีชมพูมีไหม
นี่
เอาสีชมพูแทนสีแดงครับ โอเคไหมครับ
สีแดงไม่มีอ่ะ
สีแดงไม่มีก็เอาสีชมพูไงครับ แกเสร็จยังไหนโชว์ดิ โชว์ดิโชว์ดิ
ต้องการเป็นสีส้ม
สีส้มมันไม่มีไงพี่กัสมีสีไหมล่ะ
อยู่งานคือต้องรับรู้รับทราบเลยนะ
ตอนเย็นหนูจะไปซื้ออีกนะคะ
แล้วผมมา